แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน เกิดจากการปลดปล่อยพลังงาน เพื่อปรับสมดุลของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งสร้างความเสียหายแก่มนุษย์เป็นอย่างมาก เราจึงควรรู้วิธีการปฏิบัติตนเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ตื่นตระหนกตกใจ จุดเทียนไม่ขีดไฟ หรือใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้ลิฟต์ขณะเกิดแผ่นดินไหว สิ่งที่ควรปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ถ้าท่านอยู่ในบ้าน ก็ให้อยู่ในบ้าน แต่ถ้าท่านอยู่นอกบ้าน ก็ให้อยู่นอกบ้าน เพราะคนส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเพราะวิ่งเข้าออกจากบ้าน ถ้าอยู่ในบ้านให้ยืนหรือหมอบอยู่ในส่วนของบ้านที่มีโครงสร้างแข็งแรง ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้า และสิ่งห้อยแขวนต่างๆ ที่ที่ปลอดภัยภายนอกคือที่โล่งแจ้ง ถ้าท่านกำลังขับรถ ให้หยุดรถ และอยู่ภายในรถจนกระทั่งการสั่นสะเทือนสิ้นสุดลง หากทุกคนเข้าใจและปฏิบัติตามได้ดังนี้ ก็จะช่วยให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว